ในวันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งกับ map Blox Fruits และผมก็มีภารกิจให้กับตัวเองกันอีกแล้ว นั่นก็คือภายในคลิปนี้ ผมจะทำผลสายฟ้าให้เป็น หกร้อย mastery กัน และก่อนที่จะไปรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ถึง หนึ่งพัน ไลค์กันด้วย โอเคถ้าพร้อมกันแล้ว เริ่มได้ เมื่อเปิดมาปุ๊บเราก็จะอยู่กับเจ้า DZee ไขยีส้นตีน ที่ตอนนี้แปลงร่างเป็น God เอเนลแซเวนโดฟาไปแล้วนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าโคตรเหนียวเฟี้ยวโง่มากซึ่งในตอนนี้เราก็มีผลสายฟ้าอยู่นะฮะ แต่ผมก็มีมันเป็นผลถาวรแล้วนะครับ และในวันนี้ผมก็จะฟาร์มผลสายฟ้านี้ให้มี mastery ครบหกร้อยกัน โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย เขากำลัง พี วี พี กันอยู่เหรอ เราไปแจมด้วยนะเปิ้ลและก่อนที่เราจะไปฟาร์มกัน ในเซิร์ฟที่ผมอยู่ตอนนี้มันก็นัวกันใช้ได้นะครับ และเปิดมาแบบนี้มันก็ได้เวลาที่เราต้องนัวกันเลย เจ้า DZee ของเรากับผลสายฟ้าสายผล คือส่วนมากผมเคยเห็นแต่ผลสายฟ้าสายดาบหรือว่าสายปืนอะไรงี้นะครับ สายฝนนี่คนเล่นน้อยมากๆ ว่าแล้วพี่แกก็จัดการกันนำไปเลย และผลสายฟ้านี่มันก็มีอยู่หนึ่ง skill นะครับที่ผมชอบมากๆ นั่นก็คือ skill V เพราะว่าผลสายฟ้าอันใหญ่มันโคตรมันเลยอีดอก
Scars to the brickyard, it's one by one, each bar.
ได้มาสองอีดอก พี่แกก็ได้จัดกระหน่ำกันต่อไปเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งในตอนนี้ผมก็ยังใช้เผาหลาม และเป็นอะไรที่ พี วี พี ง่ายมาก เพราะว่ามันทึกแถมมีเกราะน้ำที่โคตรโหดกันด้วยล่ะครับ และเมื่อสู้ไปสู้มาบังเอิญบังเอิญว่าเราสามารถ double kill ได้แล้วอีกหนึ่งรอบ
I wanna be strong, wanna be brave. Bloody hands wrapped, covered up in tape. I might not be the best, but I never
โอ้โห ได้มาอีกสองอีดอก อะไรวะเนี่ย ซึ่ง skill V ของผลนี้เป็นอะไรที่โคตรมันจริงๆเลยนะครับ สามารถ stun ได้แบบโคตรดี แถมระยะก็วงกว้างสุดๆ แต่เอาจริงๆผมก็ไม่ค่อยชินในการเล่นสายดาบแล้วนะครับ ผมเล่นเป็นแต่สายฝนนะเนาะ คือถ้าใครใช้ผลนี้และเล่นดาบอะไรก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะจ๊ะ จากนั้นเราก็ได้อัดกระหน่ำต่อไปเหมือนเดิม และเราก็ได้มาอีกหลายตัวกันเลยล่ะครับ อ่ะไปดูยาวๆกันเลย
There's moments in time where you gotta step up, be courageous and grind.
ได้มาอีกหนึ่ง
When you come face to face with the fears that you have, do you cower or shine?
โอ้โหมัน มันจริงเลยว่ะเฮ้ยผลนี้
Today is the day, make a change to my life. I think it's about time. I won't let fear hold me back anymore from me getting what's mine. I change my brain, my thoughts.
ได้มาอีก หนึ่งอีก
A new game, new rules, my laws. Step up, slay down, a new boss.
ได้มาอีกหนึ่งท่านผู้ช
I'll be the one starting my reign up at the top.
ม
Lights so bright, I can feel it. My lungs feel tight,
เอาได้มาอีกหน นึ่งฮะ ไปลาดเข้ามา
Sleepless nights waiting for the day. I wanna be
โอ้โหสามทับสาม ซึ่งนอกจาก skill V แล้ว skill F ของมันก็โคตรมีประโยชน์มากเพราะมันสามารถ warp ได้ถึงสามครั้ง warp แบบสายฟ้าแลบเลยละอีดอกซึ่งมันก็ง่ายต่อการ combo การหนีและก็การตบคู่ต่อสู้คือเอาจริงๆมันก็เหมือน warp ได้สี่ครั้งคือถ้าไปรวมกับ skill R นะครับโคตรโกงเลยผลนี้ โอ้ได้มาอีกหนึ่งว่ามันมันจริงเลยว่าผลนี้ แต่ผลนี้มันก็มีข้อเสียอยู่ด้วยหนึ่งอย่างนั่นก็คือแต่ละ skill ของมันเมื่อเรากด skill ตัวของเราก็จะหยุดนิ่งคือถ้าใครใช้ผิดจังหวะนี้บอกเลยเพื่อนสวนตายหากันบ้างเลยฮะจากนั้นผมก็ได้ พี วี พี ต่อไปแบบนี้จนสามทับสามหมดทั้งเซิร์ฟและมันก็ทำให้ผมนั้นอยู่ พี วี พี ไป สามทับสามไปอีกหนึ่งตัว และต่อไปมันก็ได้เวลาที่เราต้องเข้าภารกิจนั่นก็คือการฟาร์มผลนี้มี mastery หกร้อย มัดกันพี่แกก็ได้เดินทางไปยังเกาะร้อนเกาะเย็นนะครับและผมก็ได้จัดการเปลี่ยนเผ่ามาเป็นเผ่าไซบอกกันเลยจัดการเปลี่ยนมาเป็นเผ่าไซบูดนะครับโอเคให้ขึ้นเยอะเอเนลโก แก้วฮะ ว่าแล้วก็รอช้าอยู่ใหญ่ละครับพี่แกก็ได้ warp กลับไปยังโลกที่สามและจากนั้นผมก็ได้ warp มายังเกาะกลางเพื่อว่าจะแถวนี้มันจะมีใครน่าสนใจกันบ้างแต่แล้วผมก็ได้เจอความชิบหายอีกแล้วล่ะครับนั่นก็เพราะว่าที่นี่มันนั้นก็มีโปรอยู่ด้วยละมึง โอ้ยโปรโปรโปรอีเหี้ยโปรโอ้ พ้องตายพ้องตายโปรอีกแล้วโอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้ อุ้ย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 เหี้ยโปร โปรโปรอีกแล้วโอ้ย โอ้ย ไอสัตว์เอ้ย กูตายด้วยโปรอีกแล้วเหรอวะเนี่ยมันก็ทำให้ผมหัวร้อนอย่างแรงเลยอย่าให้กูเจอโปรนะกูตบตายห่ามาแหละออฟตัสแว่นตาเกมเมอร์ที่ใส่แล้วสามารถเล่นเกมได้นานขึ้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 นซึ่งที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะก็คือรุ่น Zero นะครับทุกคนวัสดุเดียวกันกับยานอวกาศถ้าใครมีค่าสายตาสามารถไปวัดที่สยามได้วัดละเอียดมากวันนั้นวัดไปเกือบชั่วโมงแน่และบอกเลยล่ะครับว่าลูกค้าเก่าเขาดูแลดีมากเพราะว่าเขาแจกของให้ลูกค้าเก่าตลอดล่าสุดเห็นแจกเพียรไฟด้วยล่ะครับทุกคน พี่แกก็ได้เดินทางมายังเกาะช็อกโกแลตนะครับและมันก็ได้เวลาที่เราต้องฟาร์มกันเลยแต่ดูเหมือนว่าในตอนนี้เซิร์ฟสิงคโปร์มันก็ ping ping สักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าในตอนที่ผมสู้กับมอนแม่ง ping จนกูตายห่าไปหลายรอบมากแต่ก็ยังดีนะครับที่เราสามารถแปลงร่างได้และเมื่อแปลงร่างได้เท่านั้นแหละแม่งฟาร์มได้แบบกระจุยกระจายมากเลย ตอนนี้ mastery ของผลสายฟ้าก็อยู่แค่สามร้อยหกสิบเอ็ดเท่านั้นนะครับแถมอ่าเซิร์ฟนี้ก็โคตร ping ด้วยไม่รู้เป็นส้นตีนอะไรดูดิเออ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  ping โคตรโคตรเลยเนี่ยย้ายเซิร์ฟมา สองสาม รอบแล้วนะครับ ซึ่งไอ้ผลสายฟ้ามันก็ฟาร์มง่ายกว่าผลมังกรก่อนหน้านี้เยอะเพราะว่าแต่ละ skill ของมันก็ช็อตได้แบบโคตรโหดมากยิ่ง skill V นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยล่ะครับช็อตโหดเป็นโกรธใครมา พี่แกก็ได้ฟาร์มแบบนี้กันต่อไปเรื่อยๆและเพียงแค่ไม่นานเท่านั้น mastery กับผลสายฟ้าของเราก็มาถึงสี่ร้อย mastery กันแล้ว และเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับตอนนี้สี่ร้อยมาแล้วนะครับเหลืออีกสองร้อยตึงๆยาวๆครับทุกคนแต่เซิร์ฟนี้ ping มากนะครับตอนนี้สิงคโปร์ไม่รู้เป็นอะไร ping ชี้หายเลยพี่แกก็ได้ฟาร์มแบบนี้กันต่อไปนะครับแต่ด้วยความที่เซิร์ฟนี้มัน ping หนักมากมันก็ทำให้ผมทนไม่ได้แล้วล่ะครับพี่แกก็เลยย้ายเซิร์ฟไปไปมามาแต่ในเซิร์ฟใหม่นี้มันก็เหมือนเดิมเลยนี่ขนาดเซิร์ฟสิงคโปร์นะครับทำไม ping ขนาดนี้ก็ไม่รู้ซึ่งผมก็พยายามย้ายเซิร์ฟอยู่ตั้ง สามสี่ รอบนะครับแต่ไม่ว่าจะไปเซิร์ฟไหนแม่ง ping เหมือนกันหมดเลยแต่แล้วเนี่ยตอนที่ผมกำลังสู้นั้นมันก็มีใครก็ไม่รู้มาโจมตีเราละไว้แต่พี่แกก็ได้ใช้ผลที่เราเกลียดที่สุดนั่นก็คือผลประตูไงล่ะมึงทำให้เราต้องจัดการช็อตใส่มันกันเลยนี้ มีคนมาล่าค่าหัวครับท่านผู้ชม โว้วโว้วโว้ว โว้ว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  กูไม่ได้ใจเป่านูด้วยชิบหายแล้วเดี๋ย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 ว แบบนี้เราต้องรีบครับ แบบนี้เราต้องรีบ รีบหาเกตเลยเดี๋ยวนี้ ด่วนๆ อืมเกตมาแล้วแล้ว แล้ว ช็อต ช็อตแม่ง ช็อตแม่ง <laughs> ช็อตแม่งเอาดิกูมีเกตนะเว้ย <laughs> เราต้องหาเกตครับเราต้องหาเกตมา มาช็อตช็อตแม่งช็อตแม่งโอ้เปิดเผาเลยเปิดเผา เปิดเผาใช่ไหม <laughs> กูมีเกตกูมีเกตอยู่เนาะมึงช็อตมึงตายแน่รอบนี้มึงตายแน่โอ้ยังไม่ตายครับท่านผู้ชม ไม่โดนกูโอเคกูฟาร์มเกตพังๆแบบนี้ <laughs> เราต้องฟาร์มเกตพังๆและเจ้าคนคนนั้นมันก็ได้หายหัวไปเลยล่ะครับจากนั้นพี่แกก็ได้ฟาร์มกันต่อไปเหมือนเดิมและคนที่มาล่าค่าหัวเราตะกี้มันก็กลับมาอัดเราอีกรอบสองรอบจนเรานี่หัวร้อนมากๆเลยล่ะครับ มา ช็อตฮะช็อตฮะเฮ้ยออกมาดิออกออกมาออกออกมา ออกมา มึงออกมาเดี๋ยวนี้ ออกมา <laughs> กูค้างรอแล้วมา เออ เอาดิ ถ้ามันไม่ใช่เผาหลามนี่ตายห่าไปนานแล้วนะครับ สู้ก็สู้ให้มันจบจบสิวะอย่าวิ่งหนีกันแบบนี้กูขี้เกียจตามนะครับ <laughs> จากนั้นผมก็ได้ฟาร์มต่อเนื่องแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยซึ่งผมก็ตั้งใจว่าอันดับแรกผมก็ต้องฟาร์มให้ถึงห้าร้อย mastery กันก่อนเราถึงจะออกทำอย่างอื่นกันและเมื่อฟาร์มไปฟาร์มมาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีในที่สุด mastery ของผลสายฟ้าของเราก็มาถึงห้าร้อย mastery แล้วล่ะครับพี่น้องเหมือนเห็นอะไรแวบๆมันมาอีกแล้วเหรอ ไอ้ส้นตีนนั้นมันมาอีกแล้วเหรอในตอนนี้เราก็เหลือประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าๆนะครับ mastery ของเราก็จะ max แต่น่าจะอีกสักพักหนึ่งเลยแล้วครับผม ยาวๆไปพี่น้อง และเราก็มาถึง ห้าร้อย mastery อย่างรวดเร็วนะครับผม ต่อไปก็เหลืออีกประมาณตอนนี้เอ่อห้าร้อยสองนะครับ อีกประมาณ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด ครับผม ลุยต่อ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าผลนี้มันฟาร์มเร็วมาก เพราะว่าแต่ละ skill มันก็วงกว้าง แถมเมื่อใช้กับเผ่าไซบอร์ก skill ของมันถึงสาม skill ก็ช็อตได้แบบโคตรโหดกันเลย พี่แกก็ได้ฟาร์มแบบนี้ก็ต่อไป เพราะว่าเป้าหมายต่อไปของเรามันก็คือ หกร้อย มาแต่การที่จะไปถึง หกร้อย มามันก็ไม่ใช่เล่นๆเลย และแล้วเมื่อฟาร์มไปฟาร์มมาเราก็เจอปัญหาอีกหนึ่งอย่างเลยละมึง นั่นก็เพราะว่าในเกาะที่เราฟาร์มตอนนี้แม่งมีโปรมาแย่งเราฟาร์มกันด้วย ว่าแล้วทำไมหายหมด ไอ้โปรหน้าส้นตีนมันมาอีกแล้วนี่ แย่งกูทำไมนี่เด้อ ออกไป ซึ่งเมื่อโปรมาแย่งฟาร์มแบบนี้มันก็ทำให้เราช้าไปนิดหนึ่งเลยนะครับ คือปกติเนี่ยผมก็จะฟาร์มอยู่ประมาณ สามถึงสี่ จุดแต่เมื่อโปรมาผมก็ฟาร์มได้แค่สองจุดเท่านั้น และกว่าที่พวกมันมันจะเกิดมา เราก็ต้องรออยู่สักพักหนึ่งกันเลยล่ะครับ จากนั้นเราก็ทนไม่ได้แล้วล่ะครับ ไอ้โปรหน้าส้นตีนแม่งมากวนเราเกิน พี่แกก็เลยจัดการมันก็ให้เลย <laughs> ค่าหัวคุยพี่น้อง เราก็ได้ฟาร์มแบบนี้กันต่อไปเรื่อยๆนะครับ และในตอนนี้ผลสายฟ้าของเรา มันก็ไม่เกิน ห้าสิบ mastery แล้วนะครับ ถึงเราจะ max เนี่ย เหลืออีกประมาณ ห้าสิบ mastery นะครับ ก็จะ max แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้มีคู่แข่งแล้วเว้ย ฝั่งนู้นมีโปรอยู่นะครับ อย่างเซ็งเลย เสียเวลาไปเยอะ นู่นไงนู่นไงลอยอยู่นู่นลอยอยู่ใช่ไหม กูไปแย่ง แย่งเลย แย่งไม่ทันนะครับท่านผู้ชมแต่แล้วเมื่อเราฟาร์มฟาร์มไปในตอนนั้นเอง ที่เกาะของบิ๊กมัมไอ้บอสมันก็ได้โผล่มาแล้วเว้ยพี่แกก็เลยรีบซิ่งไปยังที่นั่น เพื่อว่าเราจะได้อัดบอสกันบ้างนะครับ แต่เมื่อมาถึงแม่งแตกไม่รอกูเลย โปรกำลังจัดบิ๊กมัมอยู่ ไหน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 กูมาด้วย เอา แตกแล้วเว้ย โอ้ โปรตีอย่างเร็วเลยอีดอก ซิงอ่ะ พี่แกก็ได้กลับไปฟาร์มที่เดิมเหมือนเดิมเป๊ะๆและเมื่อฟาร์มกันต่อต่อไป ในตอนนี้ความชิบหายก็คูณสองแล้วล่ะครับ เพราะว่าที่เกาะที่เราฟาร์มมันก็มีโปร มาฟาร์มที่นี่ถึงสองคนกันเลย อีดอกแล้วมึงจะให้กูฟาร์มตรงไหนวะเนี่ย โอ้ ตัวเดียวไม่พอแม่งมีโปรสองตัว ไอ้เขือเอ้ยโอ้ยตัวตัวนี้เปิดตัวนี้เปิด ตัวนี้เปิดฮะ เออ <laughs> ได้ค่าหัวฟรีแต่ผมก็ไม่สนใจนะครับ เราก็ได้ฟาร์มแบบนั้นกันต่อไปเหมือนเดิม แต่แล้วในขณะที่เรากำลังฟาร์มกันอย่างเมามัน มันก็มีผลที่เราเกลียดที่สุดโผล่มาอีกแล้วละเว้ย นั่นก็คือผลประตูนั่นเองแหละครับพี่น้อง และบอกเลยล่ะครับว่ากูหัวร้อนอย่างแรง แถมในตอนนี้ผมก็ไม่ได้เป็นเผ่าเงือกทำให้ความอึดของเรามันก็ไม่เพียงพอ และเราก็ตายห่าไปเลยล่ะครับ หัวรอดอย่างแรกเลยกูไอ้พ้นส้นตีนนี่พี่แกก็ได้กลับไปฟาร์มต่อแบบไม่สนใจส้นตีนอะไรเลยจนในที่สุด mastery ของผลสายฟ้าของเรามันก็ครบหกร้อย mastery ไปเป็นที่เรียบร้อย ภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับหกร้อย mastery นะครับไปอีกหนึ่งผลแล้วครับท่านผู้ชมแก้วเลยนะครับแต่แถวนี้มีโปรอะไรให้เราล่าบ้างหรือเปล่าไม่รู้นะครับชื่ออะไรวะโนกรีนโซนเหรอ เฮ้ยน่าสนใจไม่รู้ใคร จากนั้นพี่แกก็ออกล่าคนแถวๆนี้กันดูแต่มันก็ไม่มีโปรหรือใครให้ล่าค่าหัวกันเลยจากนั้นผมก็ได้ย้ายกลับมายังโลกที่สองนะครับและก่อนที่เราจะไป พี วี พี กันเพื่อนของเราก็ได้ชวนเรา พี วี พี กันเองละมึงซึ่งมันก็ถือว่าดีมากเพราะว่าผมจะฝึกใช้ผลสายฟ้ากันด้วยจากนั้นเราก็จัดการ พี วี พี กับเพื่อนของเรากันซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ยากใช้ได้นะครับเพราะว่าผลสายฟ้าแมงสายผลแถมผมนั้นก็กะจังหวะไม่ถูกและมันก็ทำให้เราแพ้ไปอยู่หลายรอบมากๆเลยไม่ว่าจะสู้ยังไงกูก็แพ้เลยครับเนี่ย และแล้วเมื่อเราลงสนามซ้อมเสร็จกันแล้วในตอนนั้นสนามจริงมันก็ได้โผล่มาใกล้ตัวเราแล้วเว้ยนั่นก็เพราะว่ามีใครก็ไม่รู้มากวนทำให้เราได้อัดสตีนใส่พวกมันกันเลย ไม่ skill V นี่มันสุดจริงๆเว้ยจากนั้นมันก็ได้เวลาที่เราต้องออก พี วี พี แบบจริงๆจังๆกันแล้วซึ่งไอ้ผลสายฟ้าในการ พี วี พี แบบโมหรือการนัวมันก็เป็นอะไรที่ดีโคตรๆเลยนะครับเพราะว่าส่วนมาก skill ของมันก็แบบโมแถมในตอนนี้ผมก็ได้มาแบบ teamer เพราะว่าถ้าไปสู้คนเดียวเราคงแตกแน่นอนจากนั้นผมก็จัดการสู้ๆแบบนี้ก็ต่อไปจนได้ค่าหัวมาอีกนักต่อนักกันเลยล่ะครับสัตว์จุยจริงๆเลย และในตอนนี้ผมก็ได้มาเจอเข้ากับผลพระแถมมันก็เป็นผลพระสายดาบกันด้วยซึ่งเราก็ต้องดูให้ดีๆนะครับเพราะว่าผลพระสายดาบถ้าเราไม่ได้ใช้เผ่าเงือกแล้วก็เราอาจจะโดนสับจนตายห่าก็เป็นได้ จากนั้นผมก็ได้ไล่ตามคู่ต่อสู้อยู่สักพักใหญ่ๆกันเลยแต่แล้วเมื่อสู้ไปสู้มาดูเหมือนว่าในตอนนี้เราก็ได้เจอ teamer อีกแล้วละเว้ยแต่ผมก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราก็ teamer เหมือนกันเอาซี teamer ปะทะ teamer ใครมันจะชนะก็วัดกันให้รู้กันไปเลยนี้ มาไอ้สัส อืม เอ้าทำไมตัวนี้ไม่เปิดไอ้สัส แตก เออได้อีกหนึ่งไม่รู้ใคร แตก แล้วเป็นว่าในคลิปนี้ผลสายฟ้าของเราก็โชว์ฟอร์มใช้ได้เลยนะครับบอกเลยว่าอย่างหนัวและถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยสำหรับคลิปนี้ DZee Gamer ก็ขอลาไปก่อนสวีเดสวัสดีไปละจุ๊บ